โรงแรมอามาเน็กนะคะ คาบุกิโจ ชินจูกุคาบุกิโจนะคะ เป็นโรงแรมเปิดใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จ ปีนี้เองนะคะ 2023 นะ อยู่ตรงแถวคาบุกิโจนะ ในย่านชินจูกุ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องข้างในเป็นยังไง แต่คิดว่าดีแหละ เพราะว่า ดูห้องมา แต่รีวิวยังไม่มีเยอะนะคะ เพราะว่าเพิ่งเปิด
ร้านทำผม
อ๋อข้างล่างมีร้านทำผมด้วย ไปเช็คอินกันเดี๋ยว นี่ เขากำลังมี ภาษาไทยด้วยนะเนี่ย โรงแรมนี้ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะคุยกับเจ้าหน้าที่ไม่ได้
とご覧になります。
เอาให้ テレビでให้
こちらの Wi-Fi は、こちらの
อืม
フロアオンリーになりますので、お客様の
อ๋อそうですねはいนี่ชุดนอน นี่ค่ะให้
こちら、はい、お渡しします。
ありがとうございます
はい、ありがとうございます。
นี่เราได้ห้องมาแล้วนะคะ เช็คอินเร็วมาก ประมาณ 2 นาที ได้แล้ว แล้วเขาก็มี welcome drink ให้ด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราต้องไปกิน welcome drink ได้ มีน้ำให้กินฟรีนะคะ แล้วก็เอาคูปองเมื่อกี้ มาแลกได้ แลกเครื่องดื่มได้ เนี่ย มีพวกนี้ อันนี้เรา เดี๋ยวเราเอาคูปองมาแลกได้เลยนะ fruit juice ไหม
Fruit juice.
Produce two.
Yeah.
ให้
ครับ
Produce over there.
มีอะไรอ่ะ ให้กินได้หมดเลยนะคะ request ได้นะคะ เอาการ์ดเมื่อกี้มาแลก แต่ว่าโบกินแค่น้ำผลไม้นี่แหละง่ายดี
Yep.
Yes ผ้าด้วย มีตู้กดน้ำนะคะ ตู้กดน้ำหยอดเหรียญ เครื่องซักผ้า มี4ตัว แล้วก็เครื่องทำน้ำแข็งไมโครเวฟ อยู่ตรงนี้ พามาดู ค่ะ ก็จะอยู่ชั้น B1 ง่ายๆคือเบอร์ B1 จะเป็นแบบว่าชั้น service นะ ก็จะมีเนี่ยห้องอาหารเป็นเล้า เนาะ แล้วก็ มีห้องซักผ้าเมื่อกี้นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้องสูบบุหรี่นะคะ เราไปชั้น 6 นี่นะคะ ห้อง 609 นะคะ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ 609 นะ จะให้ดูแบบห้องแบบละเอียดเห็นไหม จะเห็นได้ว่าตรงทางเดิน ข้อดีนะคะของที่นี่คือตรงทางเดินอะคือกว้างมาก กว้างจริงๆอะกว้างแบบเอาเตียงมาวางได้เตียงนึงเลยอะเนี่ย เนี่ยอันนี้กระเป๋าไซส์ 24 นะคะ วางอยู่ แล้วก็อันนี้กระเป๋ากล้องใหญ่เหมือนกันนะ แล้วนี่อันนี้กระเป๋า 28 นิ้ว ดูดิ เนี่ยโบจะบอกว่าวางเรียงกระเป๋า 28 นิ้วเนี่ย ถ้าวาง 2 ใบกลางนะ ได้เลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำกว้างมาก ใหญ่มาก อันนี้ค่ะ อ่างอาบน้ำนะ อันนี้ให้ดูอย่างละเอียดเลยเนาะ แล้วก็แชมพู แล้วก็นี่แปรงสีฟัน แล้วก็ยาสีฟันเป็นซองอย่างนี้เนาะ ที่นี่เหมือนเขาจะค่อนข้างแบบ eco มากเลยอะอะไรที่ไม่จำเป็นเขาไม่ให้นะ เนี่ยแล้วก็ไม้แคะหูสำลีไม่มีนะ ตอนแรกโบคิดว่าจะมี แล้วโบก็ไม่ได้เอามาจากที่ไทยด้วย ต้องไปซื้อเนาะข้างล่างก็ไม่ได้มีให้หยิบนะ แต่โบก็ไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่เขามีให้เปล่า แต่มันไม่มีให้หยิบคิดว่าไม่น่ามีนะคะ แล้วอันนี้คือไดร์เป่าผม นี่แล้วก็ถังขยะนะคะ ส้วมก็เป็นส้วมทันสมัยนะ เพราะเป็นโรงแรมใหม่นะคะ เป็นแบบอัตโนมัติ นี่ อันนี้กลิ้งได้เล่นโยคะได้เลยนะตรงเนี้ย อันนี้จองเป็นเตียงใหญ่นะ หนึ่งเตียง แล้วก็มีอันนี้ชุดนอนนะ ชุดนอนเขาก็ไม่ได้ให้มานะ ตอนเราเช็คอินเขาถามว่าเอาชุดนอนไหม ก็เอามานะคะ ใช้แค่ชุดเดียวนะ ส่วนตรงนี้หน้าต่าง ยังไม่ได้เปิดดูเลยเป็นวิวอะไร อ๋อ เป็นวิวตึกชนตึกข้างๆนะคะ ก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะคะ อันนี้เป็นสายเป็นปลั๊ก อันนี้เป็นไฟแล้วก็อันนี้เป็น USB มีทั้งหมด2ด้านเลย อ๋อ ด้านนี้ไม่ใช่ USB ด้านนี้จะเป็นปลั๊กแบบญี่ปุ่น เดี๋ยวโบขอรีวิวแบบเร็วๆแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ดึกมากแล้ว เที่ยงคืนละ เดี๋ยวจะได้อาบน้ำนอนนะคะ แล้วก็นี้เป็นกาต้มน้ำ อันนี้เป็นเครื่องเหมือนแบบปล่อยควันอะไรไม่รู้ใช้ไม่เป็นนะคะ แล้วเขาก็เขียนว่าน้ำเปล่าเนี่ย มีให้ในชั้น B1 นะคะ ก็ต้องบอกว่าอะไร จริงๆที่เนี่ยเขาจะมี welcome drink นะคะ ช่วงประมาณบ่ายสามจนถึง4ทุ่มนะคะ ก็ไปรับได้ แต่ทีเนี้ยโบไม่รู้ว่าตอนแรกเขามีน้ำเปล่าให้ด้วยเนาะ ทีนี้กลับมาเนี่ยมันเลย4ทุ่มแล้วก็เลยไม่มี เลยต้องซื้อน้ำเปล่ามากินเอง อันนี้ตู้เซฟ อันนี้แก้วนะคะ อันนี้กระจก แล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ย ต้องมาปรับ ถ้าจะใช้ต้องมาเปิดไอ้นี่เอาเอง เขาก็จะมีสวิตช์ให้เราเปิดเอาเอง ไม่งั้นไม่เย็นนะ นี่ก็ซื้อน้ำมากินเอง แล้วก็ใต้เตียง เห็นไหม สูงเลยนะ ก็ยังเก็บกระเป๋าเก็บของได้นะ ถ้าใครช้อปปิ้งมานะคะ อันนี้นะคะ หน้าจอทีวีก็ใหญ่ดีนะ แล้วเขาก็จะมีรหัส Wi-Fi ไว้ให้นะคะ ทุกคน ประหยัดเน็ตก็ต่อ Wi-Fi โรงแรม ก็เร็วดี พอใช้ได้ มี YouTube ให้ดู ประมาณนี้นะคะ นี่ ให้ดูทางเดินอีกรอบ มองจากมุมนี้บ้าง ทางเดินกับห้องน้ำกว้างนะคะ คือลักษณะการตกแต่งห้องอะโบรู้สึกว่าเขาเน้นการใช้สอยให้สะดวกสบาย แล้วก็สิ่งที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่นะ ว่าจะชอบไม่ชอบ ถ้าอย่างบางโรงแรมอย่างเงี้ยเขาก็จะเน้นแบบเตียง แล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยทางเดินจะแคบ เน้นเตียง เน้นแบบห้องน้ำใหญ่อะไรเงี้ย แต่นี้ก็ห้องน้ำก็ใหญ่ อันนี้ห้อง18ตารางนะคะ โบจองมาค่อนข้างแพงนิดนึง จองมาก่อนเดินทางประมาณ3อาทิตย์ เดี๋ยวเอาให้ดู ค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ โรงแรม Hotel Amanek ชินจูกุคาบุกิโจนะคะ Hotel Amanek ก็ AMANEK นะคะชินจูกุคาบุกิโจนะคะ ก็อยู่ที่ใจกลางย่านชินจูกุเลยเนอะจะใกล้กับ ก็อดซิลล่าที่ทุกคนชอบไปถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็ใกล้แหล่งช้อปปิ้งทุกอย่างรองเท้ากระเป๋าห้างสารพัดเลยนะคะ เรียกได้ว่าทำเลโอเคเนอะแต่อย่างว่าแหละถ้าเป็นช่วงประมาณกลางคืน บางคนอาจจะบอกตรงนี้เป็นแบบแหล่งโคมแดง ก็จะบอกว่าไงเดียคึกครื้นดีกว่า เป็นร้านเหล้าร้านพวกแบบ เรียกว่าอะไรเป็นผับเป็นอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะ แต่ว่าจริงๆเราเป็นนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ยุ่งกับเราหรอกเราก็เดินเล่นอะไรของเราไปได้นะคะ ใกล้ๆก็จะมี Family Mart นะคะ แล้วก็มีอะไรอ่ะ มี Lawson นะคะ ทุกอย่างครบพร้อมหมดเดินออกไปก็เป็นห้างไปเลยหมดแล้วอ่ะ ก็ชินจูกุอะเนาะเอาเป็นว่าเรื่องทำเลโมไม่พูดแล้วกันนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องห้องนะ ห้องก็กว้างดีอย่างเมื่อกี้เนี่ยตรงทางเดินเนี่ยโบบอกเลยว่าถ้าเป็นกระเป๋านะ 28 นิ้วเนี่ย2ใบ3ใบเนี่ยกางในห้องได้สบายๆนะคะ แล้วก็เอาของมาเก็บใต้เตียงตรงนี้ก็ได้อีกเนาะเรื่องของห้องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือโรงแรมเนี้ยใหม่มากเพราะว่าเพิ่งสร้างเสร็จนะคะ แล้วก็เปิดให้บริการตอนปี 2023 นี้เองเนาะหารีวิวดูก็จะไม่ค่อยมีเนาะแล้วทีนี้โบก็ ตอบโจทย์ตรงที่ว่า รอบนี้โบมาพักนะ มาจากนาริตะเลยก็อยากจะนั่ง Next นะคะ หรือนาริตะ Express นะคะ แล้วก็มาลงชินจูกุหรือมาลงปลายทางเลยแหละ แล้วก็หาโรงแรมแถวนี้นอนเพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อของช้อปปิ้งซะหน่อยอะไรเงี้ย ไม่อยากนั่งรถไฟอะไรแล้วนะคะ ก็เลยยอมเลือกทำเลนะคะ ตรงนี้นอนตรงนี้พักที่นี่แหละ แล้วก็ใหม่ด้วย ก็ตอบโจทย์2ข้อคือใหม่แล้วก็ทำเลมันได้นะคะ แต่ว่าทำเลกับความใหม่มันก็สวนทางกับราคาที่จองมาเหมือนกันเนอะจองมาค่อนข้างแพง จองมาก่อนเดินทางประมาณ 2-3 อาทิตย์นะคะ ผ่าน Agoda นะ ตกคืนละ 4,200 บาทนะ ก็ดูเอาละกันเนอะบอกว่ามันก็แพงนิดนึงเหมือนกันนะ แต่อย่างที่พูดไงแลกกับทำเลแล้วก็ความสะดวกนะคะ ทั้งที่ลดแล้วเนี่ยใช้ JCB ลดไปด้วย 594 บาทจริงๆอะ 4,700 นะเนี่ย ใช้ JCB ลดไป 594 บาท 4,202 บาทจริงๆอะนั่นแหละนะคะ ก็แล้วแต่ละกันทุกคน ถ้าใครเลือกทำเลก็ลองไว้พิจารณานะคะ ใครจองหลังจากนี้อาจจะได้ถูกกว่าโบก็ได้หรือว่าแพงกว่าโบก็ได้นะคะ ซึ่งห้องที่จองมาก็จะเป็นห้อง Double Room นะคะ ก็คือ 1 เตียงใหญ่นะคะ non smoking นะคะ โรงแรมนี้เป็นโรงแรมปลอดบุหรี่นะ แต่เขาก็จะมีห้องสำหรับสูบบุหรี่ให้กับคนที่สูบบุหรี่นะ เป็นชั้นล่างนะคะ ตอนแรกบอกไปว่าห้องนี้ 18 ตาราง 18 ตารางเมตร แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยโบมาดูตรง booking การจองนะ มัน 17 ตาราง ตอนแรกเข้าใจว่า 18 นะคะ แล้วก็ข้อดีคือห้องน้ำใหญ่ ห้องน้ำใหญ่ อ่างอาบน้ำถ้าทางจะ เขาเรียกอะไรแช่สบายอาบน้ำสนุกนะที่นี่แล้วก็สะอาดนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไงโบขอจบการรีวิวนะคะ โรงแรม Hotel Amanek ชินจูกุคาบุกิโจไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโรงแรมในชินจูกุอยู่นะคะ ก็ให้โรงแรมนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกละกันนะคะ ถ้าใคร ถูกใจคลิปนี้นะคะ รีวิวโรงแรมในย่านชินจูกุนะคะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากยังไงก็รบกวนนะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้โบทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ง่วงมากๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย
คราวหน้าโบจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่ารีวิวอะไรต่อ ติดตามกันได้ที่ช่อง Facebook BoBoJang Channel และหากถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง BoBoJang ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันค่ะ โบมีบริการฝากสั่งสินค้าจากญี่ปุ่น หากใครสนใจติดต่อโบได้ที่ Facebook ในช่องทาง Inbox ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย